สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับเรายังอยู่กับหน่วยการเรียนรู้ที่4นะครับการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัยนะครับ เรามาดูตัวชี้วัดกันก่อนนะครับ1นะครับ ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับค้นหาข้อมูลติดต่อสื่อสารและทำงานร่วมกันนะครับประเมินประสิทธิภาพความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะครับ2นะครับรวบรวมประเมินนำเสนอข้อมูลสารสนเทศนะครับตามวัตถุประสงค์โดยใช้ซอฟต์แวร์หรือบริการทางอินเทอร์เน็ตนะครับที่หลากหลายนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาชีวิตประจำวันนะครับ3นะครับ ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับอย่างปลอดภัยมีมารยาท เข้าใจสิทธิของตนเองและผู้อื่นนะครับ แจ้งผู้เกี่ยวข้องเมื่อพบข้อมูลหรือบุคคลที่ไม่เหมาะสมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันได้เลยนะครับ ครับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตนะครับถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับเรามา เริ่มเรียนกันเลยนะครับ ครับนักเรียนรู้จักอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตไหมครับ ถ้านักเรียนยังไม่รู้ว่าอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตคืออะไรนะครับวันนี้ครับครูจะมา บอกนะครับ อาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตนะครับเป็นการใช้เครื่องมือคอมพิวเตอร์นะครับและเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับเป็นเครื่องมือในการกระทำความผิดนะครับ เพื่อให้ผู้อื่นนะครับเกิดความเสียหายนะครับและเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับ และอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตนะครับ เป็นการกระทำที่ใช้เครือข่ายคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับเพื่อมุ่งหวังเจาะระบบคอมพิวเตอร์นะครับหรือใช้อินเทอร์เน็ตนะครับเพื่อทำร้ายหรือขโมยข้อมูลของบุคคลอื่นๆครับโดยมุ่งหวังให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองนะครับอันนี้ก็คืออาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ครับเรามาดู ประเภทของอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตนะครับนักเรียนรู้หรือไม่ว่าประเภทของอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีกี่ประเภท มันมีทั้งหมด6ประเภทนะครับประเภทที่1นะครับ การก่ออาชญากรรมภายในโรงเรียนนะครับ การก่ออาชญากรรมภายในโรงเรียนนะครับเป็นการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับในทางที่ไม่เหมาะสมของนักเรียนนะครับโดยรู้เท่าไม่ถึงการนะครับ อันนี้ก็คือนักเรียนควร ระวังไว้ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ การละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยเป็นการคัดลอกหรือนำผลงานของผู้อื่นเนี่ยที่มีลิขสิทธิ์นะครับไปใช้ประโยชน์ อาจจะไปจำหน่ายนะครับหรือไปเผยแพร่โดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ อันนี้นักเรียนก็ควรจำไว้นะครับ การละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ ต่อไปนะครับ การเผยแพร่ภาพอนาจารทางออนไลน์นะครับ การเผยแพร่ภาพอนาจารทางออนไลน์นะครับ เป็นการใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ในการเผยแพร่ภาพนิ่ง หรือภาพเคลื่อนไหวนะครับ ลามกอนาจารลงบนอินเทอร์เน็ตนะครับนี่เป็นข้อที่นักเรียนไม่ควรนะครับ ต่อไป 4 นะครับ การก่ออาชญากรรมทางการเงินนะครับ การก่ออาชญากรรมทางการเงินนะครับ เป็นการนำข้อมูลทางการเงินนะครับ ของผู้อื่นไปใช้ประโยชน์โดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ และทำให้ผู้อื่นนะครับ เกิดความเดือดร้อนนะครับ ต่อไปนะครับ 5 นะครับ การเจาะระบบนะครับ การเจาะระบบนะครับ เป็นการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ ในการทำลายระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นนะครับ หรือนำข้อมูลที่อยู่ในระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ของผู้อื่นนะครับ ออกมาใช้โดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ หรือส่งโปรแกรมไวรัสไปรบกวนนะครับ การทำงานของระบบคอมพิวเตอร์ของคนนั้นนะครับ ต่อไปนะครับ 6 นะครับ การก่อการร้ายทางคอมพิวเตอร์นะครับ การก่อการร้ายทางคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นการเจาะระบบคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์นะครับ หรือนำมาข่มขู่เพื่อเรียกร้องผลประโยชน์นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือประเภทของอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับที่ครูให้นักเรียนดูนะครับ เกี่ยวกับอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตนะครับ อันแรกนะครับ ถ่ายรูปเพื่อนในโรงเรียนนะครับ ไปเผยแพร่ทางออนไลน์ โดยไม่ขออนุญาตนะครับ อันนี้นักเรียนนะครับ ไม่สามารถ ถ่ายรูปเพื่อนและนักเรียนเอาไปอัพลง Facebook หรือ แอปต่างๆนะครับ โดยที่นักเรียนไม่ได้ขออนุญาตจากเพื่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นการก่ออาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะครับ การที่นักเรียนจะถ่ายรูปเพื่อนแล้ว นักเรียนจะ ไปลงใน Facebook หรืออะไรเนี่ย นักเรียนควรขออนุญาตเพื่อนก่อนนะครับ ต่อไปนะครับ คัดลอกผลงานของผู้อื่นนำไปใช้ประโยชน์โดยไม่ขออนุญาตนะครับ อันนี้นะครับ นักเรียนไม่สามารถนำผลงานหรืองานของผู้อื่นนะครับ ไปใช้ประโยชน์นะครับ หรือไปคัดลอกมานะครับ การที่นักเรียนจะเอางานมาใช้เนี่ย นักเรียนควร จะไปขอ นักเรียนควรไปขออนุญาต เจ้าของผลงานคนนั้นก่อนนะครับ ก่อนที่นักเรียนจะเอามาใช้ประโยชน์นะครับ ต่อไปนะครับ เผยแพร่ภาพนิ่งหรือคลิปวิดีโอที่มีเนื้อหาลามกอนาจารทางออนไลน์นะครับ อันนี้นะครับ นักเรียนก็ไม่สามารถเผยแพร่ภาพ ที่มันลามกอนาจารได้นะครับอันนี้ก็เป็น ข้อที่ นักเรียนควรไม่ทำอย่างยิ่งนะครับ ต่อไปนะครับ นำข้อมูลทางการเงินนะครับ ของผู้อื่นไปใช้ประโยชน์นะครับข้อนี้ก็สำคัญนะครับ การนำข้อมูลทางการเงินของผู้อื่นไปใช้ประโยชน์นะครับ เหมือนนักเรียนจะ เติมเกมเนี่ย นักเรียนก็ไม่สามารถ นำ แอปธนาคารของคุณพ่อคุณแม่ของนักเรียนนะครับ มาเติมเกมได้นะครับ หรือนักเรียนจะเอาบัตรของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไปกดเงินซื้อ ของเล่นนะครับอันนี้ก็ไม่ได้นะครับ นักเรียนควร ขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะครับ หรือนักเรียน จะเก็บออมของนักเรียนนะครับ แล้วนำไปใช้ได้นะครับนะ อย่าเอา ข้อมูลทางการเงินของผู้อื่นนะครับ ไปใช้ประโยชน์นะครับ ต่อไปนะครับ เจาะทำลายระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นนะครับ หรือนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ก็คือ เราไม่สามารถ ไม่ใช่เราไม่สามารถ เราไม่ควรที่จะ เจาะระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นนะครับ หรือนำข้อมูลของเขาเนี่ยไปใช้ประโยชน์นะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ เจาะทำลายระบบคอมพิวเตอร์ข่มขู่ ให้หวาดกลัวหรือทำให้เกิดความเสียหายร้ายแรงนะครับ อันนี้เราก็ไม่ควรนะครับ เราไม่ควร เช่นตัวอย่างว่า เราไม่ควรไปทวงเงิน กับใครที่เราไม่รู้จัก เพื่อให้เขาโอนเงินให้เรา อันนี้ก็ไม่ควร หรือว่า มีคนมา ทวงเงินเรา บอกว่าถ้า เราไม่ให้เงินเขาภายใน1ชั่วโมง เขาจะมาทำร้ายเรา หรือ เขาจะทำ อะไรเสียหายกับครอบครัวเรานะครับถ้าเราเกิดแบบอะไรขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เราไปแจ้งผู้ปกครองนะครับ หรือบอก คุณครู หรือบอก คนที่เรารู้จักนะครับให้เขาไปบอก ที่สถานีตำรวจนะครับ เพื่อดำเนินคดีนะครับ ข้อนี้นักเรียนควรจำไว้นะครับ เมื่อเกิดเหตุ เกิดขึ้นนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นวิดีโอนะครับ ตัวอย่างของอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตนะครับ เดี๋ยวครูจะเปิดให้นักเรียนดูนะครับ
ภัยคุกคามทางอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตมีข้อดีมากมาย แต่ก็มีภัยร้ายตามมาเช่นกัน เราจะมาดูกันว่าตัวอย่างภัยบนอินเทอร์เน็ตมีอะไรบ้าง ภัยประเภทแรกคือ ภัยคุกคามที่เกิดกับระบบหรือ Disaster เน้นทำลายระบบโปรแกรม หรือข้อมูลในคอมพิวเตอร์ เช่น โปรแกรมประสงค์ร้ายต่างๆ เช่นไวรัส โทรจัน สปายแวร์ สแปมข้อมูลขยะ ฟิชชิงเว็บไซต์ล่อลวง สนิฟฟิงการดักจับข้อมูล ภัยคุกคามประเภทที่ 2 เกิดจากมนุษย์โดยตรง เช่น การเจาะระบบเข้าถึงข้อมูลการเงินโดยไม่ได้รับอนุญาต หรือแม้แต่การล่อลวงทางอินเทอร์เน็ตก็เป็นภัยคุกคามประเภทที่ 2 นี้ด้วย
ครับต่อไปนะครับเป็นแนวทาง ป้องกันอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตนะครับอันแรกนะครับ ตัดการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตทุกครั้งหลังเลิกใช้งานนะครับนักเรียนควร ตัดการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับทุกครั้งนะครับ หลังที่นักเรียนเลิกใช้งานครับเพื่อเป็นการป้องกันนะครับอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ต่อไปนะครับดาวน์โหลดข้อมูลเฉพาะ กับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือนะครับ เช่นเว็บไซต์หน่วยงานของรัฐนะครับ เมื่อนักเรียนจะดาวน์โหลดอะไรสักอย่างนะครับนักเรียนควรรู้ว่าเว็บดาวน์โหลดที่นักเรียนโหลดเนี่ยน่าเชื่อถือไหม ถ้านักเรียนคิดว่า เว็บดาวน์โหลดเนี่ย น่าเชื่อถือนะครับนักเรียนก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ ต่อไปนะครับติดตั้งโปรแกรมสแกนไวรัสนะครับอันนี้ก็คือ เป็นโปรแกรมที่ช่วยป้องกันระบบคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ให้ปลอดภัยจาก การที่ไวรัสเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เรานะครับ ต่อไปนะครับไม่เปิดเผยข้อมูลตนเองในเว็บไซต์นะครับ อันนี้เป็นการปกปิดข้อมูลตัวเองนะครับ ในเว็บไซต์นะครับ ให้นักเรียนเช็คก่อนนะครับว่าเว็บไซต์ที่นักเรียนจะเปิดเผยข้อมูลเนี่ย มันน่าเชื่อถือหรือไม่ ถ้าเป็น เว็บไซต์ที่นักเรียน คิดว่า ไม่น่าเชื่อถือนักเรียนก็สามารถนำเว็บไซต์เนี่ยไปถามผู้ปกครองก่อนว่าเว็บไซต์เนี่ยมันน่าเชื่อถือไหมหรือไม่น่าเชื่อถือนะครับ ถ้าเว็บไซต์นั้นนะครับ มันน่าเชื่อถือนะครับนักเรียนก็สามารถใส่ข้อมูลของตัวเองได้นะครับ ต่อไปนะครับ ตั้งรหัสผ่าน เข้าสู่เครื่องนะครับ ที่คาดเดายากนะครับ และเปลี่ยนรหัสทุกๆ 2-3 เดือนนะครับ นักเรียนนะครับ ควรตั้งรหัสผ่านนะครับ ให้นักเรียนจำได้นะครับ แต่ เป็นการใส่รหัสที่ ยากนะครับ เช่น ชื่อนักเรียนนะครับ เช่นเหมือนชื่อครูนะครับ ชื่อครูปอนะครับ ก็สามารถใส่เป็น P พิมพ์ใหญ่ O พิมพ์เล็ก N พิมพ์ใหญ่ D พิมพ์เล็กแล้วตามด้วยวันเดือนปีเกิดหรือ เลขที่นักเรียนสามารถจำได้นะครับแล้วก็นักเรียนต้องเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ ทุกๆ 2-3 เดือนนะครับ เพื่อป้องกัน การแฮ็ก เข้าระบบของเรานะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อพบเห็นเรื่องที่ ไม่น่าไว้วางใจนะครับ รีบแจ้งคุณครูหรือผู้ปกครองนะครับเช่น ที่ครูบอกไว้นะครับ เหมือนมีคนมา แชทบอกเราว่า พรุ่งนี้เอาเงินมาให้ เขา 3,000 บาท โดยให้เวลา แค่ 1 วัน นักเรียนนะครับควร ไป ปรึกษาผู้ปกครองนะครับและรีบแจ้งผู้ปกครองนะครับเมื่อเห็นข้อความแบบนี้นะครับ เพื่อป้องกัน การก่ออาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือแนวทางการป้องกันอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ครับต่อไปนะครับเป็นแบบฝึกหัดนะครับ ให้นักเรียนนะครับเอาแบบฝึกหัดเนี่ยไปเขียนลงในสมุดนะครับ โดยคำชี้แจงบอกว่าให้นักเรียนพิจารณาภาพและข้อความต่อไปนี้นะครับ และตอบคำถามว่าเป็นอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตประเภทใดนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ ครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ